ช่วงนี้เป็นช่วงคำถามจากทางบ้านนะครับคำถามแรกขอเรียนถามพระอาจารย์ครับว่าชีวิตคู่จะมั่นคงได้อย่างไรครับพระอาจารย์
คำถามนี้นี่อาตมาถูกทำเยอะมาก ล่าสุดนี้ไปเทศในงานแต่งงานที่สุพรรณ
ครับ
ครับ
เจ้าบ่าวเจ้าสาวนิมนต์เป็นกรณีพิเศษ หลังจากหลั่งน้ำสังเสร็จแล้วฟังเทศกัน
โอ้อย่างนั้นนะงานแต่งงานนะ
ในงานแต่งงานแขกเขาก็ตกใจทั้งสุพรรณ
โอ้
เขาถามว่าชีวิตคู่จะมั่นคงได้อย่างไร
ครับ
ครับ
ตลอดเวลาที่อาตมาเดินทางไปในสุพรรณน้ำท่วม อาตมาก็เลยบอกว่าชีวิตคู่จะมั่นคงนะต้องหลีกภัย หลีกภัยชนิดหนึ่งให้ได้
อะไรครับ
อุทกภัยน้ำท่วม
ครับ
นานๆมันจะท่วมทีใช่ไหม
ใช่ครับ
ครับ
ต่อไปวาตภัยพายุกระหน่ำ
พายุใช่
นานๆจะพัดที
ใช่ครับ
ครับ
ต่อไปอัคคีภัย
โอ้ยไฟไหม้นะฮะ
ไฟไหม้
ไฟมันก็ไม่ได้ไหม้ทุกวัน
ครับ
นานๆก็ไหม้ที
ครับ
แต่ภัยสุดท้ายนี่สำคัญที่สุดสำหรับชีวิตคู่กิ๊กกับภัย
กิ๊กกับกิ๊ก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 
กิ๊กกับภัย
กิ๊กกิ๊กกิ๊กกับภัยนะครับ
กิ๊กกับภัย
นี่เขาหลาย
กิ๊กกับภัย
อันนี้ ร้ายแรงยิ่งกว่าภัยทั้งสามที่กล่าวมาก่อนหน้านี้
น้ำท่วมนานๆท่วม พายุกระหน่ำนานๆมาใช่ไหมอัคคีภัยนานๆไม่แต่กิ๊กกับภัยเนี่ยมันพร้อมที่จะเกิดขึ้นกับชีวิตคู่ได้ตลอดเวลา
ครับ
ครับ
เมื่อไหร่ก็ตามที่เรานอกใจกันและกัน
ครับ
ชีวิตคู่พร้อมที่จะอับปาง
อืม
เพราะฉะนั้นอย่าให้มีกิ๊กกับภัยมาสั่นสะเทือนความมั่นคงของชีวิตคู่
ครับ
ครับ
อาตมาก็พูดแค่นี้เจ้าบ่าวเจ้าสาวเขาสาธุเลย
สาธุเลย
สว่างเลย
ฮะแต่ผมยังมืดอยู่เลย เพราะของผมนี่ไม่ใช่กิ๊กกับภัยนะภัย
ก็
อะไร
ของผมที่เดือดร้อนที่สุดคือเนี่ยแหละฮะน้ำท่วมเนี่ยแหละฮะ
โอ้
เพราะมันท่วมปากผมอยู่ตลอดเวลา ไม่รู้จะพูดยังไง
ให้คุณก็พูดไปพอสมควรแล้วนะก่อนหน้านี้ครับ ทีวีมาทุกช่องเลย
ก็อาตมาก็จะได้เพิ่มไปอีกนะ โอทภัย
นี่โอ้สบาย
โอทภัย
ครับ
เห็นไหมต้องระวัง